ของสถานการณ์อุทกภัยหรือว่าเรื่องของปัญหาต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับสภาพอากาศ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราดูจากรอบนะครับรอบของอากาศเนี่ยมันเวียนเข้ามาละแล้วก็อย่างคือ เท่าที่เราติดตามเรื่องของลักษณะอากาศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปรปรวนค่อนข้างจะเยอะตั้งแต่ต้นปี นะครับมันมาเป็นระลอกระลอกแล้วก็บวกถึงเรื่องของ จริงๆเราคาดการณ์อยู่แล้วจริงๆ เราจะจัดเสวนาเนี่ยก่อนที่จะน้ำท่วมสกลนคร นะครับแล้วจริงๆแล้วเราคิดว่าจริงๆแล้วเดือนตั้งแต่เดือนกันยาสิงหากันยาตุลาเนี่ย น่าจะมีอะไรแปลกๆโดยเฉพาะเรื่องของปีนี้ที่เราเป็นห่วงก็คือ ลักษณะอากาศเนี่ยมันคล้ายๆกับหลายๆปีซึ่งมีพายุเคยผ่านเข้ามาในภาคกลางนะครับ ซึ่งเราค่อนข้างจะเป็นห่วงอย่างเช่นปี 2526 หรือแม้กระทั่งปี 2495 นะครับซึ่งอากาศมันคล้ายๆกัน แล้วก็อากาศเนี่ยมันแปรปรวนแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลของ รอบบ้านเราเนี่ยมันผิดปกติมากๆครับ
ครับ ที่อาจารย์บอกว่าพายุในทะเลตื้นเนี่ยฮะนี่คือฝั่งทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกหรือว่าทางด้านอ่าวไทย
ในอ่าวไทยแล้วก็ South China Sea ปกติแถวนี้เนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ก่อกำเนิดพายุเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะว่า
ครับ
อุณหภูมิที่จะเป็นจุดที่ ก่อเกิดพายุเนี่ยมันต้องได้ 26.5 เป๊ะ นะครับแล้วจริงๆตรงนี้มันทะเลตื้นเวลา ลักษณะที่เป็นหน้าร้อนในแถบร้อนเนี่ยมันจะร้อนเกินไป แต่เผอิญลักษณะอากาศที่มันคล้ายๆอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเกิดไม่ได้มันก็มีเกิด
ครับ
แต่ปีนี้มันค่อนข้างที่จะหมายความว่าส่งสัญญาณแปลกๆมา มันเกิดตั้งแต่เดือนมกรา
ครับ
นะแล้วก็2ตัวนี้ก็เกิดในนี้นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าจำได้นะมันเกิด อีกตัวหนึ่งที่จะเข้ามาแทนตัวนี้แต่มันขึ้นไปทางไต้หวัน นะครับซึ่ง
ตัวเนสา
ใช่ ไม่ใช่ในสายอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่ง
นะครับซึ่งนะฮะ ไทหารที่มันขึ้นมานะตัวนี้ก็เกิดใน South China Sea เหมือนกันซึ่งถ้าคนตามอากาศเนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะผิดปกตินะครับแล้วก็ส่งสัญญาณอะไรซึ่ง เราก็คิดว่า น่าเป็นห่วงอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าเราอยู่ในสายวิชาการเนี่ย มีอะไรเราส่งสัญญาณถึง หน่วยงานที่ปฏิบัติเพราะว่าผมคิดว่าน่า จะเป็นการซึ่ง
ครับ
ส่งข้อมูลให้เขา
เห็นบอกว่าในปีที่ผ่านมามีความผิดปกติทางด้านอันดามันฝั่งอันดามันพายุไซโคลนที่ก่อตัวตรงนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ จริงๆแล้วตัวนี้ก็ ปกติเนี่ยพายุไซโคลนที่ก่อตัวในอันดามันเนี่ยปกติเนี่ยน้อยครั้งมากถ้ามองใน50ปีเนี่ยจะมีสัก2ครั้ง2ปีแต่ปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งแล้วก็ก่อตัวเนี่ยมา2ลูกเลย นะครับซึ่งนอกจากนี้ depression ที่มันเกิดในส่วนใหญ่เกิดในทะเล แต่ปีนี้เราพบว่าที่อินเดียเนี่ยเราเกิด depression บนบกเลยซึ่งก็เป็นเรื่องซึ่ง หมายความว่าความชื้นมันเยอะมากนะครับความชื้น
มีนัยยะอะไรกับประเทศไทยไหมครับ
ก็จริงๆแล้วแถวนี้เนี่ยอากาศมัน flow ไป flow มา
ครับ
นะครับถ้าคนจับอากาศก็เห็นว่าเราเกิดแม้กระทั่งที่หย่อมความกดอากาศที่ภาคอีสานเนี่ยมันก็ดึงความชื้นมานะครับก็หมายความว่ามันสามารถทำให้หย่อมความกดอากาศมันแช่ แช่ได้หลายๆวันแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุทำให้ฝนเนี่ยมีการตกต่อเนื่องหลายวัน ซึ่งสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือนอกจากฝนตกหนักแล้วเนี่ยฝนตกที่ไม่หนักแต่ว่าตกต่อเนื่อง อย่างเช่นเมื่อ ต้นปีนะครับ31จนถึงประมาณวันที่4วันที่5ที่นครศรีธรรมราชนะครับฝนตก 3-4 วันต่อเนื่องตรงนี้ก็เป็นสาเหตุ ซึ่งน้ำท่วมในนครศรีธรรมราชซึ่งหนักมาก บวกทั้งเป็นปลายฤดูซึ่งเขาก็ไม่คาดการณ์ว่าน่าจะ มีตัวเขาเรียกอะไรนะลักษณะอากาศเป็นแบบนี้ก็น้ำค่อนข้างจะเต็ม
อยากให้อาจารย์วิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สกลนครเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรครับ
สกลนครเนี่ยมันเริ่มต้นจากธรรมชาตินะครับจริงแล้วตัวอากาศเนี่ยเนื่องจากพายุ ที่มันเข้ามาเนี่ยมันผิดปกตินะครับแทนที่พายุเนี่ย เขาก่อตัวใน South China Sea วันที่ 21 แล้วจากแบบจำลองคาดการณ์ว่าจะเข้าที่เวียดนามตอนกลางวันที่ 25 แล้วคงเข้าประเทศไทยเนี่ย อ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศหรือแม้กระทั่งอาจจะ แย่ที่สุดก็เป็น depression วันที่ 26 แล้วก็วันที่ 27 นี่ก็น่าจะสลายแต่เนื่องจากว่าความผิดปกติของอากาศนี่ก็คือวันที่ 26 เนี่ยตอนที่หย่อมความกดอากาศอยู่ที่นครพนมเนี่ย มันมีหย่อมความกดอากาศตัวหนึ่งที่เกิดใน South China Sea ซึ่งตัวนี้ต่อไปจะพัฒนาเป็นพายุที่เข้าทางไต้หวัน นะครับตัวนี้เนี่ย บวกทั้งเนสาที่อยู่ทางฟิลิปปินส์ทางตะวันออกเนี่ยมันก็กลายเป็น ลักษณะคล้ายๆเป็นร่องมรสุมใหญ่ ซึ่งตัวนี้ก็เลยดึงให้ ลักษณะ ตัวหย่อมความกดอากาศที่อยู่ใน นครพนมเนี่ยอยู่ต่อประเทศไทยอีก 2-3 วันก็คือ 27 28 29 ตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ฝนตกในบริเวณ สกลนครหรือแถวภาคอีสานตอนบนเนี่ยค่อนข้างที่จะ3 วันต่อเนื่องตัวนี้ก็เป็นสาเหตุอันเริ่มต้นอันที่2ก็คือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย สกลนครเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กๆเยอะมาก 20-30 อ่างนะครับแล้วเหล่านี้เนี่ยเราเช็คกลับไปก็พบว่า อ่างเหล่านี้เนี่ยมีการเก็บน้ำค่อนข้างจะเยอะ นะครับบางอ่างเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย 7-8 อ่างเนี่ยก็มีการเก็บน้ำตั้งแต่ ต้นฤดูฝนตั้งแต่ปลายพฤษภา นะครับแล้วก็หมายความว่าอย่างน้อยถ้าเราเช็คกลับไปเนี่ย1 เดือนล่วงหน้าก่อนพายุมาเนี่ยน้ำ หลายเขื่อนเนี่ยเต็มหลายเขื่อน 70-80% แต่ส่วนใหญ่ก็ ไม่ต่ำกว่า 60-70% นะครับตรงนี้ก็เป็นสาเหตุที่หมายความว่าเพราะเราต้องเข้าใจว่าอ่างเก็บน้ำเหล่านี้เนี่ย แค่หางพายุหรือแป๊บเดียวก็เต็มเพราะว่ามันเก็บได้น้อยนะส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ2 ล้านล้านกว่า2 ล้านนะฮะ อันนี้เป็นสาเหตุอันที่2ก็คือเรื่องของ การที่ รู้ว่าพายุจะเข้ามาแต่ว่า ไม่ได้มีการที่จะลดการระบายไม่ได้มีการเพิ่มการระบายน้ำก่อนพายุมา งั้นเขื่อนแทนที่จะช่วยชะลอน้ำก็คงไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎี นะครับก็คือพูดง่ายคือฝนตกลงมาเท่าไหร่ก็เทลงมานั้นแล้วบวกทั้ง อาจจะบางส่วนก็คือตัวอ่างเก็บน้ำก็ปล่อยน้ำลงมาด้วยเพิ่มกลับมา
ครับเห็นบอกว่าจุดอ่อนของครั้งนี้คือการเตือนภัยที่ยังไม่ทันท่วงทีที่อาจารย์บอกว่าการเตือนแบบกว้างๆ35 จังหวัด 45 จังหวัดเนี่ยมันมีผลเสียยังไงบ้าง
เพราะว่า ผลเสียก็คือผู้ปฏิบัติที่ตามมาก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเขาไม่สามารถจะรู้ว่าพายุมาในอ่างเก็บน้ำนั้นนะแล้วก็ไม่แน่ชัดดังนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า เราต้องเข้าใจว่าการเตือนภัยทาง พิบัติภัยของเราเนี่ยก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาเขาดูเรื่องอากาศ แต่ว่าคนเตือนภัยอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับปภ.หรือแม้กระทั่งกรมหรือว่าศูนย์เตือนภัยเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลจากกรมอุตุไป แต่ว่าลักษณะของ การพยากรณ์อากาศของกรมอุตุต้องเข้าใจว่าเราเริ่มจากประเทศที่เป็นเกษตร ดังนั้นการพยากรณ์จะแม่นเหมือนประเทศซึ่งหมายความว่าที่มีพิบัติภัยเยอะๆเนี่ยเราจะสู้เขาไม่ได้งั้นแม้กระทั่งพายุเองเนี่ยเรายังไม่สามารถจะตามเป็นวันๆถ้าน้องๆไปอยู่ในประเทศซึ่งฟิลิปปินส์หรือญี่ปุ่นอย่างผมอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยออกทีวีเป็นรายชั่วโมงแล้วตอนนี้พายุอยู่ตรงไหนเดินยังไงนะฮะแล้วตรงเนี้ยแล้วก็คาดการณ์ว่า ในพรุ่งนี้จะไปตรงไหนมะรืนจะไปตรงไหนอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันจะเป็นการทั้งระบบแต่ของเราเนี่ยแค่ประกาศว่าโอเคมี พายุเข้าแล้วก็จะลดกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำจะมีผลต่อน้ำท่วม35จังหวัดอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนใช่ไหมฮะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราจะเอาจริงเอาจังต่อการที่จะลดเรื่องพิบัติภัยเนี่ย ผมคิดว่าจะต้องมาปรับกระบวนการนะครับเหล่านี้ซึ่งเป็นระบบแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องพายุเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่น
ครับ เห็นข้อมูลของสหประชาชาติบอกว่าฝนจะตกที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้อันนี้มันมาจากเรื่องของโลกร้อนแต่ว่าปี 2553 54เนี่ยที่โคราชก็คือฝนตกในช่วงของเมษาและอย่างปีนี้ก็คือฝนเคยตก ไม่เคยตกหนักที่สกลนครมาก่อนเลยแต่มันเป็นในรอบ 60 ปีอันนี้คือผลกระทบมาจากสภาวะโลกร้อน
อันนี้ไม่ใช่นะครับแต่จริงตัวนี้จะ ถ้ารอบใน60ปีเนี่ยมันเป็น ลักษณะของฝนปกติแต่อันนี้คือฝนที่เกิดจากพายุ ฝนจากพายุเนี่ยเราจะไปบอกว่าโอเคเอาจำนวนปริมาณน้ำฝนขนาดนี้แล้วก็ไปเทียบเป็นในเชิงวิชาการว่า ดูค่าอุบัติซ้ำใน60ปีไม่ได้พายุนี่ก็คือมันพร้อมที่จะเกิดได้ตลอดเวลาอาจจะว่าปีนี้เกิดอย่างนี้ปีหน้าอาจจะเกิดอีกก็ได้งั้นค่าอุบัติซ้ำมันไม่ใช่ คือพูดง่ายคือมันอย่างที่ผมบอกว่าอากาศมันแปรปรวนมากนะครับถ้าเราวิเคราะห์ไปลึกๆเนี่ยมันจริงๆมันไม่ควรจะแต่ว่า ถ้าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการติดตามอากาศอย่างใกล้ชิดเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้การแปรปรวนได้คือ อากาศโดยเฉพาะพายุเนี่ยมันเปลี่ยนได้ทุกชั่วโมงเปลี่ยนได้ทุกวินาทีนะครับถ้าคนจับเรื่องพายุเนี่ยจะรู้
อาจารย์ครับเพราะว่าถ้าดูจากสถิติของพายุที่เกิดขึ้นเนี่ยปกติช่วงเดือนเวลาเนี้ยจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่จะมาช่วงปลายปลายครับเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มเกิดต้นเนี่ยในช่วงปลายอุตุนิยมวิทยาประเมิน1
นะครับ
ถึง 2ลูกของทุกปีเพราะฉะนั้นในช่วงที่เหลืออยู่นี้เรามีโอกาสที่จะมากกว่า
ที่จริงเป็นเรื่องปกตินะครับจริงๆแล้วช่วงกรกฎาเนี่ยเป็นช่วงซึ่งร่องมรสุม จะทิ้งห่าง ดังนั้นเนี่ยปกติการทำงานของร่องมรสุมกับพายุเนี่ยเขาจะสลับกันพอร่องมรสุมหายนะครับก็คือพูดง่ายคือ ตัวพายุก็จะเข้ามา งั้นในภาคอีสานหรือภาคเหนือเนี่ยพายุลูกแรกๆเนี่ยมักจะเกิดประมาณเดือนกรกฎา นะครับแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มหมายความว่าเริ่มสลับกัน สิงหากันยาโดยเฉพาะในภาคกลางในกรุงเทพมหานครหรือภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมาตุลากันยาตุลาหรือแม้กระทั่ง อาจจะเลทมาถึงประมาณพฤศจิกา งั้นตรงนี้มันเป็น pattern อยู่แล้วแต่ว่าหลังเท่าที่ผมติดตามมาช่วง10 ปีหลังเนี่ย pattern แม้กระทั่งตัวร่องมรสุมเองหรือแม้กระทั่งตัวพายุเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามกลไกธรรมชาติของเขาคือมันมาแบบไร้รูปแบบ นะครับแล้วก็มาแบบ นอกจากไร้รูปแบบแล้วมันเปลี่ยนจากฟอร์มหนึ่งไปอีกฟอร์มหนึ่งซึ่งอันนี้ผมคิดว่า ประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีการ ลงทุนในแง่ของเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะติดตามลักษณะของการแปรปรวนของภูมิอากาศเนี่ยอย่างใกล้ชิดถ้าเราจะเอาจริงเอาจังต่อเรื่องของการที่จะลดเรื่องของพิบัติภัยนะครับเพราะว่าการเกิดน้ำท่วม นะครับผมพูดง่ายๆก็ได้ขนาดลูกนี้นะ ในเชิงวิชาการแล้วเรียกว่าเศษพายุ นะครับมันเป็นตัวบอกว่า ระบบเตือนภัยหรือระบบกลไกของการที่จะต่อสู้กับเรื่องพิบัติภัยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรามีประสิทธิภาพน้อยมากขนาดเศษพายุเรายังเอาไม่อยู่ แล้วถ้าเกิดพายุเข้ามาอย่างเช่นพายุลูกใหญ่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งพายุอย่างที่เคยเกิด ในชุมพรหรืออย่างที่อื่นๆเนี่ยผมคิดว่าบริบทมันจะ ตัวปริมาณน้ำฝนหรือลมอะไรเงี้ยมันมาแรงมากดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่า อย่ามาโทษกันนะครับจริงๆแล้วตัวนี้นะเราควรจะเอาบทเรียนตัวนี้มาถอดว่าอะไรที่ไม่พร้อมเตรียมให้พร้อมซะอะไรที่เราคิดว่า จะเรียนรู้จากไอ้สิ่งที่เราเจอพิบัติภัยตรงนี้ผมคิดว่าจะต้องอะไรจำเป็นต้องลงทุนต้องลงทุน
เห็นอาจารย์พูดว่าในอดีตพายุหว่างกอส่งผลกระทบกับพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกคือพัทยาครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของกรุงเทพมหานครเนี่ย มีโอกาสเสี่ยงกับพายุด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ไม่ใช่ปลอดพายุมันเป็นเส้นทางที่พายุเคยเดินเขาอยู่
ครับ
อย่างการผิดปกติของลูกเนี้ยลูกที่ นะครับ เซนก้าตัวนี้นะฮะที่ผิดปกติก็คือมีการดึงแล้วก็มีการทำให้ไอตัว หย่อมความกดอากาศมันแช่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เราเคย detect เจอในเมื่อปี58นะหวามกอนะครับตัวนั้นก็เป็นตัวที่เห็นว่าในช่วงหลังๆเนี้ยกระพริบตาไม่ได้นะครับมันเกิดอะไรมันเปลี่ยนแปลงแล้วจริงแล้วเท่าที่เราศึกษาเรื่องพายุเนี่ยในภาคกลางหรือกรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งภาคตะวันออกเนี่ย น้ำท่วมครั้งใหญ่ๆในอดีตเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวพันกับพายุอย่างเช่นปี 95 หรืออย่างเช่นปี 2526 นี่ชัดเจนนะพายุคิมที่เคยผ่านเข้ามาแล้วก็เฉียดเข้าไปแถวปทุมธานี งั้นเหล่านี้เนี่ย ลูกใหญ่กว่านี้นะครับอันนั้นลูกใหญ่กว่านั้นนะครับตอนเข้าก็อาจจะเป็น พายุโซนร้อนแล้วก็เป็น depression นะครับแล้วก็เข้ามาเนี่ย มันปริมาณฝนแล้วก็การตกของฝนและทั้งลมเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวนี้คือตัวนี้มันกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำคือเราเรียกว่าเศษพายุก็ได้
แต่ปกติแล้วถ้าพายุไม่มาหรือว่าปกติแล้วฝนตกในกรุงเทพมหานครเนี่ยน้ำก็ท่วม
ก็ยังเอาไม่อยู่อยู่แล้วใช่
อาจารย์บอกว่าปัจจุบันเหลือแค่40 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเองเหรอครับ
ผมคิดว่าน่าจะต่ำกว่า60เพราะว่าเนื่องจากเรื่องของ ศักยภาพเรื่องของโอเคตัวท่อเนี่ยอาจจะ60แต่ว่าเนื่องจากการทรุดของแผ่นดินหรือแม้กระทั่งการไม่ได้ลอกเองปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือเราไม่ได้คำนึงก็คือการทำพนังเนี่ยมันทำให้ตะกอนในคลองหรือในแม่น้ำเนี่ยมันตกตะกอนมากขึ้นเพราะว่ามันการยกระดับ งั้นตัวนี้เนี่ยมันทำให้น้ำในคลองเนี่ยกับน้ำของท่อระบายเนี่ยน้ำในคลองมันสูงกว่า นั้นมันก็เกิดการ คือพูดง่ายคือจากท่อระบายลงมาอันที่สองก็คือ เราต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ในปริมาณน้ำฝนอย่างเดียว น้ำใช้ของครัวเรือนในกรุงเทพมหานครเนี่ยวันละ6ล้าน ลูกบาศก์เมตรจากที่เราใช้เนี่ย ตัวนี้สองท่อเนี่ยมันอยู่ท่อเดียวกันมันไม่ได้แยกท่อดังนั้นน้ำฝนกับน้ำที่เราใช้เนี่ยเอาแค่น้ำที่เราใช้6ล้านเนี่ยก็มหาศาลรวมทั้งตัวนี้ออกมาด้วย
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้กทมประมาทไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเรื่องของทั้งเรื่องพายุที่เราก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็เรื่องของการ
ก็ต้องมีการเตรียมการอย่างที่บอกว่าอาจจะต้องจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าไม่รู้จะมีพายุหรือไม่มีพายุแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะท้องถิ่นจะต้องมีการพร่องน้ำนะครับอาจจะต้องมีการลดน้ำในคลองหรืออะไรเงี้ยต้องรองรับเอาไว้เพราะว่า
เดินหน้า
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันทำให้ระดับน้ำในคลองถ้าไม่ได้ลดลงเนี่ยน้ำในท่อระบายตามถนนเนี่ยมันก็ไม่ลง นะครับรวมถึงการทำพนังเนี่ยเราจะเห็นว่าฝนตกเรื่องทางเหนือเนี่ยน้ำเหนือมา
ครับ
น้ำแม่น้ำเจ้าพระยามันออกข้างๆไม่ได้มันอยู่ตามพนัง แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาสูงน้ำในคลองต่ำกว่างั้น การที่ระบาย จากท่อระบายสู่คลองจากคลองสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันกลไกมันเสียหมด นะครับแต่ถ้าไม่ได้มีการเตรียมการเนี่ยผมคิดว่า แค่พายุแค่ฝนตกหนักธรรมดานี่เราก็ยังเอาไม่อยู่ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างข้อมูลที่ให้มาเมื่อผม present ก็คือ หน้าแล้งนะครับมีนาที่ผ่านมาหรือมีนาในปี 2558 ฝนตกลงมากรุงเทพมหานครก็ยังในหน้าแล้งก็ยังเอาไม่อยู่เลยอย่างน้ำท่วม
เพราะฉะนั้นถ้ามวลน้ำเท่ากับปี 2554 มาถึงกรุงเทพมหานครก็ไม่น่า
ท่วมหนักกว่าจากแบบจำลองจากอะไรเนี่ยแล้วก็แม้กระทั่งศักยภาพการระบายหรือแม้กระทั่งที่อาจารย์อภิชาติได้พูดถึงเรื่องของการที่โครงการที่เกิดหลังจากที่เรากลัวน้ำมากๆเนี่ยสิ่งก่อสร้างเราเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้ขวางเรื่องของการระบายน้ำคือพูดง่ายคือประสิทธิภาพของการระบายน้ำเนี่ยคือถ้าพูดแบบ ภาพทั่วๆไปก็คือก่อนน้ำท่วมปี54เนี่ย ศักยภาพการระบายน้ำดีกว่าปัจจุบัน นะครับ ทั้งในแม่น้ำทั้งในคลองแล้วรวมทั้ง ตัวแบบจำลองด้วยที่เรารันนะครับหมายความว่าถ้าน้ำมาเท่ากับปี54เนี่ยน้ำที่จะผ่านกรุงเทพมหานครเนี่ยสูงขึ้นเพราะเนื่องจากถูกบีบจากโครงสร้างต่างๆงั้นตัวนี้เป็นตัวซึ่งผมคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้อง คือพูดง่ายคือจะบริหารจัดการแบบ unusual แบบปกติไม่ได้จะต้อง คิดในเชิงที่หมายความว่าที่หนักกว่านี้โดยเฉพาะว่าจะต้องมีมาตรการแผนที่จะรองรับนะครับโดยเฉพาะเรื่องการที่จะ ทำไงถึงจะให้การระบายน้ำเนี่ยมันโฟลว์ดีกว่า ที่เราเจอในหน้าแล้งหรือแม้กระทั่งมีนาปีนี้ที่ผ่านมาเห็นไหมฮะหรือที่เราเจอระลอกน้ำท่วมนะครับตอนต้นตอนมีนาเมษา นะครับกรุงเทพมหานครเจอเป็นระลอกระลอกระลอกนะฝนตกปั๊บเดียวก็ท่วมหมด นั้นแต่นี้ก็เรื่องของ ถ้าจะเกิดน้ำท่วมนะครับเหมือนหนักเหมือนปี54เนี่ยตอนนี้คือ น้ำเหนือยังไม่กลัวกลัวคือพายุแต่ปีหน้าเนี่ยจากลักษณะอากาศเนี่ยมันจะเข้าสู่ ปีเหมือนปี54งั้น ลักษณะน้ำท่วมลักษณะเดียวกับที่เคยเกิดปี54เนี่ย มันไม่ใช่ปีนี้เป็นปีหน้าแต่ลักษณะปีนี้ อย่าชะล่าใจสิ่งที่เราเตือนก็คือ จับตาเรื่องพายุ
ปีหน้า
ปีนี้คือจากนี้ไปเนี่ยตั้งแต่กันยาจนถึงประมาณพฤศจิกาอย่างที่เขียนไว้ก็ สิ่งที่จะต้องตามแล้วจะหมายว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องถ้าเกิดมีพายุเข้ามาแล้ว มีพายุซนๆผมเรียกพายุซนๆเพราะเนื่องจากอากาศมันแปรปรวน มันอาจจะมีพายุซนๆที่ลูกใหญ่ๆแล้วก็ อยากจะมาเที่ยวกรุงเทพ ถ้ามาอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าระบบ การระบายน้ำระบบการที่จะต่อสู้กับเรื่องของ พิบัติภัยก็คือเตือนภัยหรือแม้กระทั่งผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะเวียดนามมีพายุโซนร้อนผ่านเข้ามานะเขาสามารถจะ เคลื่อนย้ายคน 4-5 แสนคนออกไปจากเส้นทางแต่ของเราเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่ง ปี 2532 พายุเกเนี่ยเราไม่เคยมีการมูฟคนเสียชีวิต500 คนนะครับพายุเก
อาจารย์มองว่ามันแปลกๆไหมเพราะว่าปีที่ผ่านๆมาเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะต้องน้ำท่วมอะไรแต่ว่าปีเนี้ยทำไมมาถึงแถบทางโซนทางไทยทางแบบ
อันนี้ไม่รู้อันนี้
เพราะปกติฟิลิปปินส์เป็นด่านรับพายุให้เราครับแล้วทำไมปีเนี้ยฟิลิปปินส์ยัง
คือ ก็นี่แหละถึงออกมาเอาข้อมูลทางวิชาการมาดูว่าอะไรที่มันแปลกๆเนี่ย มันคืออาจจะมีอะไรซนๆออกมานะครับก็คือเป็นสิ่งที่เพราะถ้าคุณสังเกตเนี่ยพายุตั้งแต่ต้นปีเนี่ย คือถ้าพายุมันหงิกๆงอๆปกติพายุเนี่ยมันมาเนี่ยมันจะตรงดิ่งอันนี้คือหมายความว่าอากาศในปีนั้นๆเนี่ยความแปรปรวนมันไม่มาก แม้กระทั่งตัวนี้โนรุ นะครับตอนแรกเข้ามาเนี่ยลงมาจะวิ่งมาทางในทะเลตอนนั้นมันวกขึ้นไปเห็นไหมมันงอหงิก อันนี้ก็จะเห็นสังเกตว่าความแปรปรวนมันไม่ใช่เฉพาะในอ่าวไทยหรือในอันดามันมันแปรปรวนทั้ง region ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิชาการอย่างเราที่เราติดตามเรื่องภูมิอากาศเนี่ยเราเป็นห่วงว่า ขออย่าให้มานะพายุซนๆนะครับอย่ามา คือถ้ามาเนี่ยผมคิดว่าระบบที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถรองรับ พิบัติภัยขนาดใหญ่ได้ เพราะว่าบทเรียนอย่างของสกลนคร ชัดเจนว่าแม้กระทั่งเศษพายุ เรายังไม่สามารถที่จะบริหารจัดการ เอาอยู่เรื่องของพิบัติภัย